ทำอะไร
ป่นปลาทูจ้า
ป่นแบบไหนล่ะ
ป่นแห้งมื้อนี้บ่ป่นน้ำ
ป่นแห้งโอ้แกะไว้เรียบร้อยแล้ว
แกะเรียบร้อยแล้วอันนี้พริกก็คั่วเรียบร้อยแล้ว
แกะ เอาตำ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  นี่ทำการตำพริกนะครับตำพริกตำพริกพริก นี่ ทำให้แหลกพอดีครับแหลกพอดีก็ ใช้ได้แล้วก็จะนำ อะไรมาใส่ครับ
ปลาทูที่เราแกะไว้เรียบร้อยปลาทูสุกแล้วนะคะ
ปลาทูใส่ ปลาทูสุกแล้วก็แกะ
ทอดเรียบร้อยแล้ว
ทอดเรียบร้อยแล้ว
นี่จะเฮ็ดป่นแห้งแต่ว่าเป็นป่นน้ำ
ป่นแห้งครับป่นแห้งครับป่นแห้งครับ
ป่น
ก็ทำ
เหมือนป่นน้ำนั่นแหละแต่ไม่ใส่น้ำอย่างนี้
แต่เราไม่ใส่น้ำเนาะ
ทำป่นแห้งแบบนี้
มาเนื้อปลามันจะยุ่ยขึ้นมาแล้ว
ปรุงเหมือนกัน
น่ากินนะน่ากินน่ากินน่ากิน นี่ไงนี่ไงครับ โอ้โห เนื้อปลาน่ากินมาก เข้ากันกับพริกพอดีเลยต้มผักกินกับแจ่วปลาทู กำลังต้มอยู่ครับ ได้ละมั้งเนาะอ้าว เครื่องปรุงก็มีใส่
ผงนัวนิด
ผงนัวนิดนึงนะครับนี่ผงนัวนิดนึงนะครับแล้วก็เหยาะ
น้ำปลา
น้ำปลานิดนึง น้ำปลานิดนึงแล้วก็
ใส่ปลาร้า
ใส่ปลาร้าอยากปลาร้าสูตรอะไรก็ได้แล้วแต่
แล้วแต่ชอบปลาร้าอะไรก็ได้
ชอบครับ นี่ใส่ปลาร้าลงไปครับ
ใส่ปลาร้าไปสัก
เต้น
2 ช้อนกัน
เต้นเต้น นี่ใส่ลงไป
สองสามตามด้วยมะนาว
ต่อไปเติมรสด้วยมะนาวสักหน่อยครับให้มีรสชาติเปรี้ยวนิดสักหน่อยครับ
เปรี้ยวหอมมะนาว
เปรี้ยวหอมมะนาวครับใส่ลงไปครับ
ใส่ 2 ชิ้นไปเลย
ใส่2ชิ้นนะครับชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวไม่ชอบ เปรี้ยวก็ใส่น้อยๆต่อไปก็ติดตามด้วยใส่หอมครับใส่ลงไปครับ
หอมสดต้นหอมสด
ต้นหอมสดใส่ลงไปครับนี่ ต้นหอมสดใส่ลงไปโอ้โหโอ้โหโอ้โห แค่นี้ก็
แล้วก็ยั่ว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 
ยั่วเลย
ยั่วยั่วยั่วแล้วก็เสร็จ
ยั่ว
ตำตำตำนิดหน่อย
ยั่ว อุ้ยน่ากินแล้วน่ากินแล้วน่ากินแล้ว น่ากินแล้วน่ากินแล้ว
เสร็จเรียบร
เสร็จเรียบร้อย้นี่เป็นยังไงครับโอ้โห
อย ป่นแห้ง
สุดยอด
ถ้าชอบน้ำก็ต้มน้ำปลาร้าทำเป็นน้ำไปแล้วกัน แต่วันนี้กินป่นแห้งจ้า เรียบร้อยจ้า